สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกดวงชะตาของชาวราศีพิจิกกันนะครับสำหรับเดือนกรกฎาคม 2568 ข้อมูลที่เราได้มาเนี่ยเป็นการอ่านจากไพ่ยิปซี4ใบ เป้าหมายก็คือมาดูกันว่าพลังงานหลักๆ แล้วก็คำแนะนำสำคัญสำหรับเดือนนี้ของชาวพิจิกกันอะไรกันแน่ เปิดมาใบแรกพลังงานหลักเนี่ยค่อนข้างแรงเลยนะครับ ได้ไพ่ The Tower ครับไพ่หอคอย
ค่ะ The Tower
ซึ่งเหมือนจะบอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับไม่ทันรู้ตัว อาจจะทำให้ตกใจเหมือนสิ่งที่คุ้นๆอยู่มันพังลงไปนะครับ เพื่อเปิดทางให้สิ่งใหม่
ใช่ค่ะ คือ The Tower เนี่ยฟังดูอาจจะน่ากลัวนิดนึงเนาะ แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมักจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จำเป็นนะคะ เลี่ยงไม่ได้ เพื่อให้เราเติบโต ลองมองว่าเหมือนการเคลียร์พื้นที่เก่าๆ ที่อาจจะไม่ค่อยมั่นคงแล้ว เพื่อสร้างอะไรที่มันแข็งแรงกว่าเดิม ค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นสำคัญเลยของเดือนนี้
น่าสนใจครับ เคลียร์พื้นที่เพื่อสิ่งใหม่ แล้วพอเจอการเปลี่ยนแปลงแบบนี้จาก The Tower แล้วเนี่ย มันจะนำไปสู่อะไรต่อครับไพ่สถานการณ์แวดล้อมล่ะครับ คือใบไหน
ค่ะการพิพากษา
The Judgment
ซึ่งมันเชื่อมกับ The Tower ได้ดีมาก ๆ เลยนะคะ เพราะว่าพอมีอะไรพังลงไปเนี่ย มันก็ถึงเวลาที่เราต้องประเมินสถานการณ์ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญ อาจจะต้องมองย้อนไปดูบทเรียนเก่าๆนะคะ ยอมรับผลที่เกิดขึ้น แล้วก็ตัดสินใจว่าจะเดินหน้าต่อไปอย่างมีสติ
การประเมินการตัดสินใจหลังการเปลี่ยนแปลง ฟังดูเหมือนต้องใช้พลังใจเยอะเหมือนกันนะครับ ไอ้ที่ว่าเคลียร์อดีตเนี่ย ในทางปฏิบัตินี้มันจะออกมาแบบไหนได้บ้างครับ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ก็อาจจะเป็นการยอมรับความจริงบางอย่างค่ะ ที่เราอาจจะไม่เคยยอมรับมาก่อน หรือว่าการให้อภัยไม่ว่าจะตัวเองหรือคนอื่น หรือแม้แต่การตัดสินใจยุติบางอย่างที่ไม่ใช้แล้ว เช่น ความสัมพันธ์หรือโปรเจกต์เพื่อเปิดรับโอกาสใหม่ ๆ ที่มันเข้ากับตัวเราที่โตขึ้นนะคะคือเป็นการปล่อยเพื่อไปต่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือปล่อยวางเรื่องเก่าๆ
ใช่เลยค่ะ
ทีนี้หมอต้องเจอทั้งการเปลี่ยนแปลงใหญ่
ค่ะ
Tower แล้วก็การตัดสินใจสำคัญ Judgment แบบนี้แล้วไพ่คำแนะนำว่ายังไงบ้างครับ มีguideline ดีๆ ให้ไหมครับ
มีแน่นอนค่ะไพ่คำแนะนำนี้ดีมาก ๆ เลยนะคะ คือไพ่ The Sun ค่ะ ไพ่พระอาทิตย์
โอ้ The Sun
ค่ะ เป็นไพ่ที่ให้พลังบวกมาก ๆ เลยนำมาทั้งความสุข ความสำเร็จ ความชัดเจน ความสดใส คำแนะนำก็คือ ให้พยายามมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ค่ะ แม้จะเจอเรื่องท้าทาย ให้เชื่อมั่นในตัวเองนะแสดงความสามารถออกมา แล้วก็เห็นคุณค่าสิ่งดีๆ รอบตัว แม้จะเป็นเรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ก็ตาม
โห เหมือนแสงสว่างเลยนะครับเนี่ย หลังจากเจอเรื่องหนัก ๆ มาทั้ง Tower ทั้ง Judgment การมีทัศนคติบวก ๆ แบบ The Sun นี่สำคัญมาก ๆ เลยนะครับ
ถูกต้องเลยค่ะ คือ The Sun ไม่ได้แปลว่าปัญหามันจะหายวับไปนะคะ แต่หมายถึงว่าเรามีมุมมองที่ถูกต้องในการรับมือ ซึ่งมันจะนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีได้ค่ะ เป็นเหมือนการยืนยันว่า เออ พลังบวกความเชื่อมั่นเนี่ย จะช่วยให้เราผ่านช่วงเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้ด้วยดี
แล้วบทสรุปสุดท้ายล่ะครับ ของการเดินทางในเดือนนี้ไพ่ใบสุดท้ายว่ายังไงครับ
ไพ่สรุปคือ The World ค่ะ ไพ่โลก
The World
ใช่ค่ะ ใบนี้คือที่สุดแล้วของความสมบูรณ์ ความสำเร็จ การบรรลุเป้าหมาย การจบวงจรเก่า เพื่อเริ่มวงจรใหม่ที่ดีกว่าเดิม เป็นความรู้สึกที่แบบว่าเติมเต็ม ได้รับการยอมรับ หรือบางทีก็อาจจะหมายถึงการเดินทางไกล การขยับขยายขอบเขตชีวิตไปสู่จุดที่ดีขึ้นค่ะ
โห ฟังดูเป็นการเดินทางที่ครบจริง ๆ นะครับ จากการเปลี่ยนแปลงแบบไม่ทันตั้งตัว Tower ไปสู่การต้องตัดสินใจประเมินผล Judgment แล้วก็ใช้พลังบวกนำทาง Sun จนมาถึงความสมบูรณ์ตอนท้าย World แก่นสำคัญของเดือนนี้ดูเหมือนจะเป็นการฟื้นตัวอย่างสวยงามหลังพายุผ่านไปอะไรแบบนั้นเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นการสรุปที่เห็นภาพชัดมาก คือเป็นเดือนที่ท้าทายนะคะ แต่ว่าก็ให้บทเรียนแล้วก็ให้ผลตอบแทนที่คุ้มค่าจริง ๆ ค่ะ พอผ่านไปได้แล้วจะรู้สึกเหมือนชีวิตเราได้up level ขึ้นไปอีกขั้นเลย
แล้วถ้ามองในแง่ชีวิตด้านต่างๆล่ะครับ พลังงานเหล่านี้จะส่งผลยังไงบ้างครับ อย่างเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก สุขภาพ อะไรพวกนี้ครับ
ได้ค่ะ ถ้าลองดูเป็นด้านๆนะคะ การงานเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในองค์กร โปรเจกต์หยุดหรือต้องตัดสินใจเรื่องงานครั้งใหญ่ แต่ถ้าเรามีสติมองบวกเข้าไว้ Sun สุดท้ายก็จะนำไปสู่ความสำเร็จ หรือได้งานที่รู้สึกว่าใช่กว่าเดิมค่ะ World ค่ะ
ครับ
การเงินช่วงแรกอาจจะผันผวนนิดนึง จากเหตุไม่คาดฝัน Tower ทำให้ต้องกลับมาดูแผนการเงินใหม่ Judgment แต่พอเราปรับมุมมอง Sun ก็จะนำไปสู่ความมั่นคงหรือผลตอบแทนที่ดีขึ้นในระยะยาวได้ค่ะ
อืม
ความรักถ้าคนโสด ก็อาจจะเจอใครแบบปุบปับ Tower แล้วก็ต้องตัดสินใจว่าจะไปต่อไหม
อืม
Judgment ถ้าเปิดใจ Sun ก็อาจจะเจอความสัมพันธ์ที่สมบูรณ์ได้ World ส่วนคนมีคู่ก็อาจจะต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญด้วยกัน ซึ่งจะนำไปสู่ความสุขความเข้าใจกันมากขึ้นค่ะ
ครับผม
สุขภาพร่างกายจริง ๆ แข็งแรงดีนะคะ แต่อาจจะมีเครียดบ้างจากสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปนะTower นะคะ การมองโลกในแง่ดีมากๆนะคะ จะช่วยเรื่องใจได้เยอะเลยค่ะ โชคลาภการเดินทางโชคมักจะมาหลังจากการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วนะคะ judgment นะคะ หรือการยอมรับความเปลี่ยนแปลง อาจมีการเดินทางที่เกี่ยวกับความสำเร็จ หรือการปิดจ็อบใหญ่ ๆ ได้ค่ะ World นะคะ
ฟังดูแล้วมีเรื่องให้ลุ้นเยอะเลยนะครับ
แล้วมีข้อควรระวังอะไรเป็นพิเศษไหมครับสำหรับเดือนที่ดูจะเปลี่ยนแปลงเยอะขนาดนี้
ข้อควรระวังหลักๆ เลยก็คือความรู้สึกตกใจกลัว หรือว่าการต่อต้านการเปลี่ยนแปลงที่มาจาก The Tower นะคะ สิ่งสำคัญคือต้องตั้งสติให้ดี อย่ากลัวที่จะปล่อยวางสิ่งเก่าๆ ที่มันอาจจะไม่จำเป็นแล้ว มองเป็นโอกาสให้เราเข้าใจตัวเอง ให้เราเติบโตค่ะ ภาพรวมพลังงานเดือนนี้นะคะ แม้จะมีเรื่องท้าทาย แต่ถือว่าดีมากๆเลยนะ ดีถึง 80%เลยค่ะ เพราะผลลัพธ์สุดท้ายคือ The World ความสำเร็จความสมบูรณ์
โอ้โห 80%เลยนะครับ เข้าใจเลยครับ สรุปก็คือกรกฎาคม 2568 ของชาวราศีพิจิกเนี่ย คือการเดินทางผ่านการเปลี่ยนแปลง Tower ด้วยสติ การตัดสินใจ Judgment โดยอาศัยพลังบวก ความเชื่อมั่น Sun เพื่อไปสู่ความสำเร็จ ความสมบูรณ์ การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม สิ่งที่ควรทำก็คือ เปิดใจรับความเปลี่ยนแปลง กล้าตัดสินใจ มองหาแง่บวก แล้วก็อย่าลืมฉลองความสำเร็จเล็ก ๆ น้อย ๆ ด้วยนะครับอ้อแล้วก็มีแนะนำอัญมณีเสริมดวงด้วยนะครับ คือทับทิม Sunstone แล้วก็ Blue Topaz
ใช่ค่ะ แล้วก็เพื่อเป็นการต่อยอดสิ่งที่เราคุยกันไปนะคะ มีคำถามทิ้งท้ายที่น่าสนใจมากๆจากแหล่งข้อมูล อยากชวนให้ชาวพิจิกลองนำไปคิดต่อดูค่ะ คำถามนั้นก็คือ จะใช้ความสำเร็จและความสมบูรณ์ที่ได้รับในเดือนนี้ เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ และแบ่งปันสิ่งดีๆ ให้กับโลกใบนี้ได้อย่างไร เป็นคำถามที่ชวนให้เรามองไปข้างหน้า แล้วก็สร้างคุณค่าต่อๆไปได้ดีทีเดียวเลยค่ะ